สวัสดีค่ะ น้องสตางค์นะคะ หนูชื่อสตางค์นะคะ
หนูไม่ได้ชื่อสตางค์ค่ะ หนูชื่อ
จ๊ะเอ๋ สตางค์ทำอะไรเอ่ย สตางค์น้อย อายุจะ 1 เดือนแล้ว สตางค์น้อยอายุจะ 1 เดือนแล้ว เอาไปไหนละ จ๊ะเอ๋ โอ้โห มดเยอะเลย สตางค์ มด มด สตางค์ มดออกมา เนี่ย กัดเลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
กัด ซิดไว้ ซิด
หาซิด
กัดซิดไว้ เอาไหม เอาไหม นี่ นี่ ให้ดูนี่
อะไร
ซิดคอเร็วๆ เออ ซิดดิ เออ กัดมัน
ไปกัดมันคอมันเร็ว
ไปทำไม เออ
แนมกูเฉย
ซิด ซิด กัดคอมัน ซิดบับ ซิดบับ เออ ซิด ซิดแฮงๆ ซิดแฮงๆ เออ ซิด ซิดแฮงๆ เออ
จังได๋จังพิมพ์อย่างนี้ มา มา ขอ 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 มา มา หัน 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 อ่ะ ขอ ขอ มา เอาละ จักเพิ่นถืกกินหยังนะครับ กำลังหา จักมันถืกกินหยัง นะครับผม เมื่อน้องสตางค์เห็นหนูนะครับ เห็นหนู เบิ่งอาการเพิ่นนะครับ อาการอยากนะครับ อ๋อ ตก ตก โอ้โห หนูสิกัดเด้ลูก หนูสิกัด ใจเย็น หนูสิกัด หนูสิกัด ตัง หนูสิกัด ตัง ตัง หนูสิกัด ตัง ใจเย็นลูก โอ้ย มันโหดโพด ใจเย็น ใจเย็น ยังน้อยอยู่ ยังน้อยอยู่ ใจเย็นลูก ใจเย็น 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 ตังสิเอานะ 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 เอาตังไป ตัง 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 หนูเนี่ย หนูสิกัดนะ ตัง หนูสิกัด โอ้ย หนูสิกัดลูก หนูสิกัด ตัง หนูสิกัด ตัง อย่า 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 อย่าลูก อย่า หนูสิกัด ตัง หนูสิกัด โอ้ย เอา ตัง ตัง อย่าลูก อย่า อย่า ตัง นะ หมุนปุ้ยบาดนี้ ตัง ตัง หนูสิกัดลูก ตัง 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 หนูสิกัดลูก หนูสิกัด พอ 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 ตัง พอแล้ว ไหวบ่ตังเลยนี่ ตัง มันไปพุ้นแล้ว ตัง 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 อย่า อย่า หนูกูออกเบิดแล้วนี่ ตัง หนูกูออกเบิดแล้ว ตาย หนูกูออกเบิดแล้วบาดนี้ ตัง ทางนี้หนูกู ไป ไปพุ้น ตัวหนึ่งแล้วพุ้น แน่นี่ ไปแล้วหนูกู